พระของคนยุคนี้ทำให้จิตใจของผู้ไม่เชื่อมืดบอดไป เพื่อพวกเขาจะไม่สามารถเห็นแสงสว่างแห่งข่าวประเสริฐ อันทรงพระเกียรติสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้า พี่น้องพระของคนในยุคนี้คืออะไรนะพระของคนในยุคนี้ทำให้คนไม่เชื่อเนี่ยยิ่งตามืดบอดไป เพราะฉะนั้นในยุคสุดท้ายเนี่ยการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากนะคะเพราะว่าพระของคนยุคนี้ได้ขัดขวางการประกาศข่าวประเสริฐ พระของคนในยุคนี้สิ่งแรกก็คือว่าเงินทองนะคะ คนในยุคนี้มีค่านิยมในการที่จะรักเงินทอง เพราะฉะนั้นพระที่เขาจะเชื่อก็คือพระที่สามารถจะให้ความร่ำรวยกับเขาได้ เพราะฉะนั้นคนจึงหันไปสายมูสายอะไรเยอะนะมีทั้งกำไลเรียกทรัพย์นะคะหรือแม้กระทั่งกระเป๋าเป็นกระเป๋าที่แบบเรียกทรัพย์เข้ามา พี่น้อง สิ่งเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะมันเพียงแค่ทำให้คนนั้นนะมีความเชื่อหรือมีความรู้สึกเชื่อว่ามันจะนำสิ่งที่ดีเข้ามา แต่ที่ข้าพเจ้าบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าคือการที่เราเนี่ยจะรับผลอะไรในชีวิต มันเป็นผลของการจ่ายราคานะคะถ้าเราหว่านในสิ่งที่ดี เราก็ได้รับสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราหว่านในสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะต้องรับผลของสิ่งที่ไม่ดี เพราะนั้นถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือความคิดของเราเนี่ยการที่จะมีแค่กระเป๋าหรือกำไลข้อมือที่เป็นสายมู แล้วบอกว่าถ้าเราใส่อันเนี้ย เราจะเปลี่ยนแปลง พี่น้องมันเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เชื่อยากนะเพราะว่าการที่คนเราจะเปลี่ยนแปลงได้ มันต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงจากความคิดจากนิสัยจากอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เราไม่สามารถเป็นคนที่มั่งคั่งได้ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักใช้เงิน ถ้าเรามี100เราใช้พันนะคะ มันไม่สามารถจะรวยขึ้นมาได้เลย มันไม่สามารถจะมีเก็บได้ คนบางคนเสพติดการเป็นหนี้นะคะหวงหนี้แล้วชอบเป็นหนี้ชอบกู้ยืม ใช้เงินเกินตัวนะคะรูดบัตรจนหมด ติดของแบรนด์เนมอะไรพวกนี้ อันนี้คือค่านิยมของโลกนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนค่านิยมแบบนี้เนี่ยชีวิตของเรามันจะไม่เจริญขึ้นนะคะการรักเงินทองจึงเป็นพระของคนยุคนี้นะคะเพราะคนรู้สึกว่า ในโลกนี้คือเราจะต้องมีเงิน การมีเงินทำให้เป็นคนที่ถูกนับหน้าถือตา คนที่มีเงินสามารถทำอะไรก็ได้ไม่ผิดนะคะโดยเฉพาะกฎหมายในเมืองไทยเนี่ยถ้ามีเงินซื้อกฎหมายได้ทำอะไรก็ไม่ผิดนะนี่คือค่านิยม ชื่อเสียงเงินทองนะคนที่มีชื่อเสียงก็จะมี connection ที่ดี นะคือเขารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นเจ้าในโลกนี้ได้ ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีทั้งชื่อเสียงมีทั้งเงินนะคะความสะดวกสบายเป็นพระของคนยุคนี้ ความสะดวกสบายทำให้ชีวิตนั้นง่ายขึ้นนะคะแต่มันอาจจะเป็นดาบสองคม นะเพราะว่ามีสิ่งที่นำเสนอความสะดวกสบายนะซึ่งกำลังกลายเป็นพระของคนยุคนี้ก็คือ AI นะระบบ AI ซึ่งแน่นอนว่าระบบ AI เนี้ยเป็นประโยชน์หลายด้านนะคะตอนนี้คือไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาหรืออะไรก็ตามนะคะจะมี AI เข้ามาทำให้เสร็จเลยเราแค่ป้อนข้อมูลแล้วก็ให้รูปภาพ AI สามารถผลิตงานโฆษณาให้ได้1ชิ้นแบบง่ายๆนะคะซึ่งทำให้เราประหยัดต้นทุนไปมากแน่นอนว่า AI มีสิ่งที่ดีมีประโยชน์แน่นอนนะแต่นี่คือเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้น แต่สิ่งที่จะติดตามมา AI จะกลายเป็นรูปเคารพนะจะกลายเป็นพระของคนยุคนี้เนื่องจากความสะดวกสบายแล้วก็ AI พัฒนาอีกหลายสิ่งอันนี้คือแค่พื้นฐานที่มันพัฒนาเพื่อความสะดวกสบายของมนุษย์แต่ต่อไปก็จะมีแพทย์ที่เป็น AI นะเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ไม่ต้องใช้แพทย์ที่เป็นมนุษย์อีกต่อไปแพทย์ที่เป็นมนุษย์จะกลายเป็นสิ่งโบราณค่ำคือนะคะเพราะว่าแพทย์ที่เป็น AI สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็วสามารถประมวลผลอะไรหลายอย่างแล้วก็วินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำนะคะหลายสิ่งหลายอย่างแน่นอนว่าเราต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้คือมันมีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์จริงๆนะคะ แต่สิ่งนี้คือเป็นสิ่งเริ่มต้นที่ทำให้เราคุ้นเคยกับระบบของ AI นะคะแต่สำหรับผู้เชื่อนะคะเราจะต้องรู้จักลิมิตนะว่าเราจะไม่ให้ความสะดวกสบายเหล่านี้มาเป็นรูปเคารพแทนพระเจ้าเพราะว่ามันจะพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงขั้นที่เขาจะฝังนะฝังชิปฝังโปรแกรมไว้ในสมองของเราโดยที่ให้เราได้รับผลประโยชน์คือเราจะมีสติปัญญามากนะเราจะฉลาดเพราะว่าโปรแกรมต่างๆที่อยู่ในแผ่นชิปเนี่ยมันจะเปลี่ยนความคิดนะคนเราไม่ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วนะเกิดมาปุ๊บฝังชิปตัวนี้ก็คือเด็กสามารถจะเรียนรู้อะไรได้อย่างโปรแกรม พี่น้องมันดูว่าเป็นความสะดวกสบายอย่างมากนะแต่นี่คือพระของคนยุคนี้เมื่อคนถูกฝังชิปตัวนี้เข้าไปพี่น้องคนเหล่านี้ไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าอีกต่อไปนะแล้วความสะดวกสบายสติปัญญาแบบนี้เหมือนกับในยุคแรกที่อาดัมกับเอวาถูกล่อลวงเป็นต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่วนะคะ มารซาตานได้บอกเอวาว่ากินผลไม้อันนี้เถอะ แล้วเจ้าจะฉลาดเหมือนพระเจ้าในยุคของเรานะคะ ปฏิปักษ์พระคริสต์บอกเราว่ารับการฝังชิปนี้เถอะแล้วเราจะฉลาดเหมือนพระเจ้าอะไรที่พระเจ้ารู้เรารู้ทุกอย่างพี่น้อง AI มีความฉลาดมากๆนะเพราะว่ามันประมวลความรู้ทั้งหมดไว้ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อเรามีปัญญาของ AI แล้วเราจะไม่สามารถรับรู้หรือสัมผัสพระเจ้าได้ต่อไป เราจะหมดการสัมผัสในด้านจิตวิญญาณเหล่านั้นนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราฝังชิปเราจะถูกควบคุมโดย AI เราจะไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป นะคะแล้วเราก็จะไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้อีกต่อไปนะพระเจ้าเราจะไม่ต้องการพระเจ้าอีกต่อไปเพราะว่าเราไม่ต้องการพึ่งพาพระเจ้าอีกแล้วแต่นั่นคืออันตรายแล้วสิ่งที่พระคัมภีร์บอกนะว่าพระของคนยุคนี้ทำให้จิตใจของผู้ไม่เชื่อมืดบอด พี่น้องคนไม่ป่วยก็ไม่ต้องการหมอแต่การที่เราต้องการพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าเราอ่อนแอเราไม่ได้รู้ไปทุกอย่างนะเราเป็นเพียงแค่มนุษย์ซึ่งมีความอ่อนแอแล้วก็มีความขีดจำกัดเราจึงต้องการพระเจ้าและความอ่อนแอนั้นคือเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันทำให้เราต้องการพระเจ้าและทำให้เรานั้นได้รู้จักพระเจ้า แต่การที่เรามี AI ในตัวในหัวของเราหรือเข้ามาทดแทนตัวตนของเรานั้นมันทำให้คนไม่พึ่งพาพระเจ้าอีกต่อไปและนั่นคือการที่สูญเสียจิตวิญญาณนะคะแล้วก็เสียความรอดไป เพราะว่าแท้จริงแล้วชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแค่โลกนี้นะคะ สิ่งนี้เราต้องคิดไปให้ไกลนะคะเราต้องยอมเป็นคนล้าหลังเราต้องยอมเป็นคนโบราณ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะดำเนินชีวิตแบบกลับมาดั้งเดิมอีกนะคะคือการไม่พึ่งพาเทคโนโลยีใดๆเพื่อรักษาจิตวิญญาณของเรานะคะเพราะว่าถ้าเรารับ AI เข้ามาในร่างกายของเราเราก็จะมีชีวิตอยู่แค่โลกนี้นะเราอาจจะไม่ตาย คือ AI พยายามที่จะทำให้คนนั้นเป็นอมตะแล้วก็ไม่ตายนะสมมติว่าเจออุบัติเหตุมันก็สามารถปลูกถ่ายเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าคนเจ็บป่วย AI ก็สามารถรักษาได้ทุกโรคนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะทำให้คนมีชีวิตยาวมากนะคะแต่เขาจะไม่มีจิตวิญญาณนะคะแต่พี่น้องสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดถึงระดับนั้นนะเพราะว่าพระเยซูจะไม่ปล่อยให้ไปถึงระดับนั้นพระเยซูจะไม่ปล่อยให้ผู้เชื่อนั้นถูกขายจิตวิญญาณนะคะแต่พระองค์จะเสด็จมารับเราก่อนแล้วแผนงานเหล่านี้มันจะถูกทำลายไปนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไปไม่ถึงจุดนั้นแต่คำเตือนสำหรับผู้เชื่อนะคะเราอย่าให้พระของคนในยุคนี้กลายมาเป็นพระของเราแทนพระเจ้านะคะแล้วการประกาศข่าวประเสริฐของเรานะคะ ขอพระเจ้าช่วยให้มันง่ายขึ้นขอพระเจ้าช่วยเราให้ผู้คนนั้นนะคะจะไม่ติดกับดักของโลกนี้นะคะและขอพระเจ้าช่วยผู้เชื่อทุกคนด้วยที่เรานั้นจะไม่ถูกกลืนไปด้วยค่านิยมของโลกและเราจะไม่ถูกกลืนกินไปด้วยพระของโลกนี้นะคะเราต้องสามารถแยกแยะให้ได้ขอพระเจ้าให้สติปัญญากับเราขอพระวิญญาณช่วยเราให้เราสามารถเข้าใจและเลือกสิ่งที่ถูกต้องและขอให้ความสว่างของพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเราขอให้สติปัญญาของพระวิญญาณนั้นสวมทับเรานะที่เราจะสามารถรู้จักแยกแยะว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดสิ่งใดเป็นพระเจ้าที่แท้จริงและสิ่งใดที่เป็นพระของคนยุคนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ